สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะทำการสอนทำโปรวาร์ปนะครับ ขั้นแรกมาที่ตัวเกม พี ซี ของเรานะครับ คลิปนี้เป็น พี ซี เท่านั้นนะครับ ก็ที่ไฟล์โฟลเดอร์ MoonLoader นะครับ ก็กด new ครับ ก็เลือก text document นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อไปครับ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ ตามที่เราจะใช้ เช่น ผมจะตั้งเป็น ที พี นะครับ ที พี ดอท lua นะครับ จากนั้นก็เปิดเข้ามานะครับ ก็สร้างฟังก์ชัน main นะครับ เปลี่ยนไปฟังฟังก์ชัน main นะครับ main น่าจะมีตัวนี้หรือเปล่า จำไม่ได้เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ โอเค มีมีวงเล็บด้วย ก็เป็น end นะครับ คือการเปิดปิดฟังก์ชันนะครับ คือกรอบของมันนะครับ เหมือนในภาษา C อะไรแบบนี้ครับ ที่มันมีชื่อฟังก์ชันแล้วก็วงเล็บนะครับ อันภาษานี้มันไม่มีวงเล็บนะครับ มันใช้ then กับ end ก็หลังจากมาแบบนี้แล้วครับ ก็ทำการ sam register chat command ครับ register ก็ chat command นะครับ ก็วงเล็บนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ double quote เข้าไปนะครับ แล้วก็ชื่อคำสั่งที่เราจะพิมพ์นะครับ เช่น ผมจะพิมพ์ทับ tele แล้วกัน ก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็เขียนว่าฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ end นะครับ ก็การวาร์ปเป็น set set char นะครับ set อ่า set char coordinate นะครับ แล้วก็จะรับพารามิเตอร์เป็นตัวคนที่จะวาร์ปครับ เช่นเราจะคือ player pet นะครับ ก็พิกัด x y z นะครับ ผมจะใส่มั่วสักศูนย์ร้อยดีกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็สักหกสิบแล้วกัน ก็กดเซฟนะครับ ก็เข้าเกมเลยครับ เข้าเกมหาเซิร์ฟคนอื่นเลยก็ผมจะพิมพ์นะครับ อ่า ทับ ทับ tele เรียบร้อยสคริปต์แตก เดี๋ยวเช็คดูสักครู่นะครับ ว่ามันบั๊กไปตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมใส่ loop ให้มันครับหน้ามันจะลืม เดี๋ยวเช็คไปก่อนเอ่อ if นะครับ sam เอ่อ if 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 not นะครับ if not is sam ก็เดี๋ยวเอาจากตัวนี้ดีกว่าใส่ y ทูก็ได้ y ทูนะครับ ก็ดู ก็ตรงนี้ n ครับ ตอนนี้เป็นสักเวทศูนย์ก็ได้ครับ เวทศูนย์ก็จะมีตัวเช็คก่อนเข้าเกมอะไรพวกนั้นครับ มันจะอายตัวเนี้ย ก็ไปเขียนตามผมได้นะครับ ก็ stop คลิปแล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับ เป็นการเช็คครับว่าเราโหลดหรือยังเข้าเกมหรือยังอะไรประมาณนะครับ เข้าแล้ว connect เสร็จก็ค่อย register command ครับ ก็ทับ tele นะครับเนี่ยโปรวาร์ปก็เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆครับ แต่เซิร์ฟไหนมี next ไอ พี ก็จะโดนเตะนะครับ ก็แล้วแต่เซิร์ฟเขา config ไว้ด้วยนะครับ บางเซิร์ฟเขา config ไว้ว่ามาปุ๊บเตะปั๊บเนี่ยคุณก็จะโดนเตะทันทีนะครับ ถ้าเซิร์ฟไหนแบบเซตไว้อ่าวาร์ปครั้งแรกก็เป็นการเตือนก่อนครับ ถึงสามค่อยเตะเนี่ย คุณก็สามารถวาร์ปได้ครับ ก็เสี่ยงโดนแบนอยู่ จะมีวิธีแก้ครับ ก็คือ เขียน local นะครับ ev กับ require นะครับ require lib sam event นะครับ event ก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาครับ ฟังก์ชัน ev ตามที่เราสร้างตัวแปรตัวนี้ไว้ ev on set player port นะครับ on set player port ก็ใส่ n ไปนะครับ ก็ตรงนี้เป็น return to นะครับ แต่เนี้ยเราจะไม่อ่าไม่พิมพ์แล้วก็ให้เป็น ให้มันเซตทันทีละ เราจะพิมพ์แล้วก็ เดี๋ยวสร้างตัวแปรใหม่ครับ local tp เท่ากับ false นะครับ ก็มาสร้างเงื่อนไขตรงนี้ครับ if tp เท่ากับ false นะครับ ก็ then tp กับ true นะครับ ก็ใส่ข้อความสักหน่อยแบบ sam at chat message นะครับ ว่า tp กับ true นะครับ เพื่อให้เรารู้นะครับ ว่ามันเป็น true ละ ก็ else นะครับ else แล้วก็ end tp เท่ากับ false นะครับ ก็ add message อ่า add message เหมือนเดิมครับ add message tp เท่ากับ false นะครับ ก็มาเช็คตรงนี้ต่อนะครับ if นะครับ if tp เอ่อเท่ากับ false เนี่ย จะทำการ return true นะครับ ก็ else นะครับ ถ้า tp เนี่ย มันเป็น true นะครับ ให้มัน warp ไปเลยนะครับ ก็ save เช็คเข้าเกมเช็คเลยนะครับ ตอนแรกเราพิมพ์แล้วมัน warp ใช่ไหมนี่ครับ ทับ tele tp ตอนนี้เป็น true แล้วนะครับ แล้วก็ลอง ทับ rebel ดูครับ ทับ rebel ถามต้อง return false หรือเปล่า น่าจะลืมนะครับ ตรงนี้ครับ ให้ใส่เป็น return false นะครับ คือไม่ให้มันไปตามเอาพิกัดที่เราเซตไว้นะครับ ไม่ใช่ดิ พิกัดของเซิร์ฟเวอร์ครับ แบบเซิร์ฟเวอร์ให้เราวาร์ปไปที่ rebel แต่เราจะเราจะดักมันนะครับ ไม่ไม่ให้เป็นไม่ให้ไปที่ rebel นะครับ ให้มันไปตามพิกัดที่เราสร้างไว้ครับ ทับ tele ตอนนี้ก็เป็น true เรียบร้อยครับ ก็ทับ rebel นะครับ พิมพ์ผิด นี่ครับ ทับ rebel ก็จะวาร์ปมาอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่การโปรนี้จะไม่โดนไม่โดนเตะ แต่นี่ผมน่าจะ fix เอ่อแก้เรื่องความเร็วของมันมาครับ เดี๋ยวผม เราลืมแก้ลืม พิกัดผมน่าจะสูงเกินไปนะครับ ผมจะตั้งเป็นสัก สิบห้าแล้วกันครับ โอเคก็ทับ tele นะครับ ก็ทับ label อ่าดูเหมือนเดิม ที่ผมน่าจะเช็คอะไรสักอย่าง ก็มันก็แล้วแต่เซิร์ฟด้วยครับ ไม่ใช่ว่าทุกเซิร์ฟจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปลองเซิร์ฟคนอื่นดีกว่า เซิร์ฟดีเซน แกนเอาอะไรดีวะ เดี๋ยวลอง ดีเจนกันนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ถ้าทราบก็ไปแก้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นทดสอบให้ดูเฉยๆครับ อ่าเรียบร้อยลืมไป ดีเจนมันเช็คไอ้ ตัวเกมของเรานะครับ ว่าเข้าเวอร์ชันไหน นั้นจะเอาเป็น มอร์แกนดีวะ เดี๋ยวใส่มอร์แกนเลยกันครับ
S A M P ยกให้บอกแก only Come to see this with me Come to see this with me.
โอเคครับ ตอนนี้ผมมามอร์แกนละ เดี๋ยวทับ tele เลยครับ ทับ tele ก็เข้าประตูครับ ปุ๊บ นี่ครับ วาร์ปมาครับ ไม่โดนแบนนะครับ มีขออภัยนะครับ เจ้าของเซิร์ฟดูก็แก้เอาแล้วกันครับ มีทำเล่นๆนะครับ